ครับสวัสดีครับพบกับโอปริยะครับ
สวัสดีครับพบกับไทยไทยครับ
กับรายการย้อนรอย
คนเป็นข่าวนะครับวันนี้พี่อุ๊บมี อะไรมา นำเสนอหรือว่า <laughs> นำใช้คำว่านำเสนอเลย
สรุปแล้วมีแต่เรื่องโควิดโควิด
<laughs> เออ
เออ
มันไปไม่พ้นเลยนะพี่อุ๊บ
ก็ตอนนี้มันก็เป็นข่าวมันมันก็เป็น Talk of the Town แล้วมันก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันของคนเราคนไทยทุกคนไปแล้วเพราะเวลาดูข่าวเราก็จะตื่นวิตกวิกลจริตวิตกจริตกันมันเกิดอะไรกันขึ้น
ทุกครับ
คือมันมันสามารถเป็นได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนดังคนอะไรสารพัดตอนนี้
คือทุกวันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะเช็คอย่างเดียวว่าวันนี้ยอดขึ้นยอดลงยังไง
เออ ไม่ใช่เราเราจะต้องดูตัวเลขด้วยเพราะว่าเวลาเราจะทำอะไรไปไหนเราต้องระวังตัวเองเนี่ยไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้บางทีมีอะไรอะไรมาเราจะไปเราก็ไปไม่ได้ก็ต้องเบรกไว้หยุดไว้ตอนนี้ก็เข้าเรื่องอ่านี่อีกแล้ว
ครับ
คนในวงการบันเทิงติดโควิดอีกแล้วนะล่าสุดเนี่ยนี่เนี่ยเพิ่งเพิ่งตอนนี้กักตัวแล้วโกติ
ครับ
เพิ่งติดโกติโกตินะเพิ่งเพิ่งเพิ่งไม่รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะมีการอ่าตอนนี้ไทม์ไลน์ออกมาแล้วต้องมีการแถลงข่าวจากอ่าตัวตัวเขาว่าโรงพยาบาลนะว่า
ครับ
ติดมากี่วันเป็นระยะไหนยังไงบ้างใครเกี่ยวข้องบ้างงานงอกงานเข้าเลยเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าดาราอย่าเห็นแก่งานอย่าเห็นแก่เงินบางทียังไปแอบอัดรายการแอบถ่ายรับนู่นรับนี่มี
ครับ มัน ครับมันมันมีสิทธิ์ติดได้เหรอคือว่าแบบขนาดแบบถ่ายรายการหรือว่าผู้ประกาศนักข่าวยังใส่แมสอยู่เลยครับ
โอ้ โอ้เธอบางทีเชื้อนี้เราก็ไม่รู้มันแฝงมาจากไหนเธอมันสามารถติดกันได้เพราะบางทีบางทีเวลาเบรกก็ถอดเวลานั้นก็ใส่แล้วมันก็ติดกันได้นะก็ต้อง
แต่ควรควรที่จะถอดไหม
ก็ไม่ควรจะถอดควรจะใส่นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็มีอีกครอบครัวของแพนเค้กนางเอกดังเขาบอกติดกันทั้งหมดแปดคนทั้งครอบครัวเลยก็จะมีตัวเขามีแม่มีน้องมีหลานแต่พ่อไม่โดนพ่อพ่อไม่ติดแฟนไม่ติดนะฮะตรงนี้ก็อยู่กันกักตัวรักษาก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ
ครับ
อืมเราเราก็หดหู่เพราะเราก็ไม่อยากให้ใครเป็นหรอกเพราะจริงๆแต่มันรักษาหายหายได้โรคนี้นะฮะถ้าเรารักษาถูกต้องแต่ทางที่ดีถึงบอกว่าไม่ติด ดีที่สุด นะฮะ
บุคคลที่เป็นสาธารณะนี่มีโอกาสที่จะแพร่นี่คือเยอะใช่ไหมครับเพราะว่า
ก็มีคือคือกรณีใช่ใช่
เพราะว่ามีแต่คนอยากเข้าหาถ่ายรูปถ่ายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อุ้ยตอนนี้มันมันก็ฉันก็ต้องระวังต้อง save ตัวเองบางทีไม่ให้ถ่ายก็คนบอกอีโอ้โหอีนี่ไม่ดังทำเก๊กทำหยิงอะไรเราก็ต้องระวังบางทีเราก็
เพราะพี่อุ๊บถ่ายรูปด้วยหน่อยมาใกล้ชิดมาอะไรแบบนี้
โอ้ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่แล้วก็เราก็ต้องสวมบทนางหยิ่งไปแล้วจริงๆการเป็นดารามันก็มีช่วงนี้บางคนก็อาจอาจอาจที่ที่รู้นะ เพราะว่ารายได้มันไม่ค่อยเข้าพอมีงานอะไรนิดหน่อยมาก็แอบไปทำกันอัดรายการมั่งทำนู่นทำนี่ทำนู่นมันก็บางทีต้องเจอคนบางทีแจ็คพอตอะดวงดีก็โอเค ดวงไม่ดีแจ็คพอตเลย ตรงเนี้ยมันก็แล้วที่สำคัญคือการเป็นดารา หรือไม่ใช่ดาราแต่ดาราคนจะรู้จักเยอะ ถ้าเป็นก็ต้องประกาศให้ชาวโลกรู้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ปิดมีบางคนปิดอย่างนั้นอย่างนี้ดราม่ากันไม่บอกทัวร์ลง
ครับ
คือโรคนี้เป็นมันหายได้ มันไม่ได้เป็นตลอดชีวิตและมาติดกันตลอดชีวิตบางคนกลัวเขาจะรังเกียจกลัวคนจะแอนตี้
กลัวแบบอันนี้หรือเปล่าแบบว่าแบบโดนโดนพูดว่าเออทำไมมาเอาโควิดมาติดอะไรแบบนี้
อืม ใช่ใช่เพราะว่าคนจะรังเกียจขนาดเดินเดินเห็นไหมฉันเดินไปคนยังทำท่าทางรังเกียจเลยฉันก็บอกฉันฉีดยามาแล้วนะฉัน save ตัวเองนะและที่สำคัญแต่ชอบนะเหตุการณ์โควิดมามีมีแบบนี้มันก็ดีมันทำให้คนละเว้นจากการมั่วสัมส่อน
ครับ
<laughs> ก็ดีอย่างผัวเมียชอบใจว่าดีแล้วมึงมึงจะไม่ต้องไปมั่วติดโรคมาดีเพราะคนก็กลัวจริงมันกลายเป็นแบบโรคที่ร้ายแรงที่น่ากลัว นะฮะซึ่งสถานบริการเริงรมย์ปิดหมดหมอนวดลงกะลงกะหรี่หมอนปิดหมดใช่ไหมมันก็ไม่มีที่ระบายก็มันก็ดีอย่างเพราะว่ามันไม่มันมันมันทำให้สามีภรรยากันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
ครับ ได้ได้อยู่ กับครอบครัวมากขึ้น
ครับครับครับก็ต้องต้องฝากตรงนี้ด้วยว่าอยากให้ทุกคนนะฮะก็ต้องไปฉีดนะฮะอย่างน้อยให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคงจะดีขึ้นจะได้เป็นประเทศเปิดทันทีฉันก็ไม่อยากมาใส่อย่างนี้ตลอดเวลาเราอยู่บ้านมีความสุขถ้าไปไหนต้องใส่เราก็ต้องใส่เราจำเป็นนะจริงๆเราจะไม่สามารถกักตัวอยู่ในบ้านได้
พี่ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราต้องออกมาเผชิญมาซื้อของซื้ออาหารให้แมวมาซื้ออะไรกินไม่งั้นตายใช่ไหม
อยู่บ้านนี่ควรทำอะไรบ้างครับในการดูแลรักษาตัวเองครับ
ก็อ่าเป็นเราก็อย่างที่บอกอยู่บ้านเราก็ อ่านหนังสือดูข่าว ไม่ใช่ไปเล่นแต่เกมวันๆไร้สาระไร้ประโยชน์เราก็ต้องดูข่าวที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำอะไรล่ะคิดถึงโปรเจกต์งานที่จะทำต่อไปอย่างเป็นนายแบบอย่างเธอก็ก็ก็ดูหุ่นฟิต พื้นวิทย์อะไรก็ว่ากันไปไม่ใช่ดูแต่หนังเกย์หนังโป๊เล่นแต่เกมอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระ
อ๋อไม่เกี่ยวเลยครับ
<laughs> อ่ะท้ายสุดแล้วมีอะไรฝากท่านผู้ชม
จงเชื่อมั่นในความตั้งใจที่ดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาในตัวเราเองครับ